สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox กับโหมดที่มีชื่อว่าฆาตกร vs นายอำเภอนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยอุ้ยไม่มีคนเลย คนไปไหนหมด ฮัลโหล คนไปไหนกันหมด <laughs> แล้วเอานี้ไปไหนอะ เล่นเหงื่อ100 win โอ้โห100 win อยู่นะ แล้วทำไมชื่อของเราเป็นตัวพีพอพานสระอีเฮ้ยใครเป็นชื่อเราไม่นะอ้าวมีคนอยากดวลหนึ่งหนึ่งมาเลย มีคนอยากดวลหนึ่งหนึ่งกับเราไอ้ดูสิเอ้ากระโดดไปอ้อโอ้โห โคตรแม่นไม่เป็นไรมาเลย รอบนี้แหละ เราต้องจัดการให้ได้ แอบก่อนแอบ โอ้โหอยู่ไหนเขาอยู่ไหนเขาอยู่ไหนกันเขาอยู่ไหนกัน เอ้ยเหมือนจะเห็นแวบๆเหมือนจะเห็นแวบๆไปไหนแล้ว ไหน เอ้ย เขาแบบว่า movement อย่างดี movement อย่างดีเดี๋ยวนะ เขาอาจจะมาทางนี้ก็ได้ อาจจะมาทางนี้ เอ้าเขาไปไหน โอ้โหเรียบร้อยวู้ฮู้ฮ่าฮ่าฮ่า เก็บไปหนึ่งเก็บไปหนึ่งแล้วมันต้องเอากี่แต้มถึงจะชนะ <laughs> กี่แต้มเอ่ย10 แต้มเหรอโอ้ย มาเลย มาเลยหลบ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 มุมหลบมุมหลบมุมที่นี่เอ้ย เอ้ยจะเอ้ยเฉยเขาปืนทองซะด้วยใส่ปืนทองมีปืนกลไหมอยากได้ปืนกลอ่ะปืนกลปืนกล อ๋อไม่นะ มาเลยรอบนี้แหละรอบนี้แหละเราเอาจริงแล้วเราจะวิ่งไปแบบว่าวิ่งไปแบบใส่เลยเจอหน้าใส่เลยแบบนี้เลยฮู้ฮู้ฮู้ เหมือนด่านมันจะเล็กไปนะหรือเปล่าด่านมันเล็กไปหรือเปล่าเอ้ยหลบ หลบก่อนหลบก่อน ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงนี้เขาไม่รู้เขาไม่รู้ แอบแอบ หยุดนะนี่คือการปล้น นี่คือการปล้นเฮ้ยไปไหนแล้วเขาไปไหนแล้ว เขาไปไหนแล้ว เอ้ยเอ้ยจุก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 อันนี้อันนี้อันนี้อันจุกจุก อ้าว ต่างคนต่างหากันไม่เจอ หากันไม่เจอโอ้ยนี่ขึ้นนำแล้วขึ้นนำแล้ว โอ้มีดปลาเหรออ๋อมีดแทงมีดแทง มาเลยมาเลยเดี๋ยวเราจะใช้มีดจะใช้มีด อ่ะเอาเลย เอาเลยมาเลย ใช้มีดไม่สำเร็จใช้ปืนก็ได้ <laughs> บ้าบอคอยโคงเฮ้ยไอ้ช่วยเอ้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 ยอย่าเด้ออย่าเด้อสูอย่าเด้ออย่าเด้อมาเลยมาเลยมาเลยเอ้าเฮ้ยจับมานี่แหละโอ้โห กระโดดเลยกระโดดยองๆเลย กลางหลังกลางหลัง <laughs> มาเลยรอบนี้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาพิเศษใส่ไข่พิเศษใส่ไข่ไอ้เอาโอ้โห ลั่นลั่นลั่นเป็นหนึ่งนัดลั่นเป็นหนึ่งนัดโอ้ รอบนี้แหละตัดสินแล้วสินะว่าใครจะอยู่ใครจะไปหรือเปล่ามันนับกี่เกมเนี่ย5 หรือ 10 <laughs> ไม่รู้แหละแต่ว่ารู้แค่ว่าตอนนี้ เขาไปไหนแล้ว มาเอามีดเหรอมีดเหรอ เรียบร้อยฮู้ฮู้2 2 4มาเลย นัดหนึ่งเอาไปก่อนโอ้โหเล่นที่เผลอนะเล่นที่เผลอนะได้เล่นที่เผลอนะได้โอ้โห บอกเลยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเฮ้ยได้ยิงอะไรได้ยิงอะไร ได้ยิงอะไร อีกคนนึงอยู่ไหนอยู่ไหนไอ้คนนี้ปืนทองไอ้ปืนทองคนเดิมปืนทองคนเดิมปืนทองคนเดิมโอ้โห สุดยอดสุดยอด มาเลย หลบหลบดีๆหลบดีๆ ฟุบฟุบ อ้าว เพื่อนเก็บหมดเลย นี่ไปข้างบนดีกว่าไปข้างบนไปข้างบน ข้างบนอยู่ข้างบนไว้อยู่ข้างบนไว้ 4-0แล้วอยู่ข้างบนโคตรได้เปรียบ อยู่ข้างบนโคตรได้เปรียบโอ้โห โอ้ยโอ้ย โอ้ยใส่กระสุนเร็วๆใส่กระสุนเร็วๆสิ เรียบร้อย มาเลยรอบนี้4คนจะเป็นยังไงโอ้โห อัดกันนัว อัดกันนัวโอ้โหด่านนี้ด่านนี้ โอ้โหคนละนัดคนละนัด2นัด3นัดละกัน โอ้โหอุ้ยเขาอยู่ไหน เขาอยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหโอ้โหเต็มเลยตรงนั้น ตรงนั้นเต็มเลยโอ้โห อุ้ยเพื่อนเราก็ใช่ย่อยเพื่อนเราก็ใช่ย่อย อุ๊บเอ้ยจุ๊บ อ๋อโอ้ยยิงโคตรแม่นโอ้โหเพื่อนสุดยอดอุ้ยเพื่อนมีหายตัวด้วยอ่ะเฮ้ย เฮ้ยไปเล่นไปใช้มีด <laughs> มีดจะไปสู้ปืนได้ไงเราเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อู้ เอออุ้ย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  เออ ช่วงชุลมุนโอ้โหหลังแอนหลังแอนไปหนึ่งหลังแอนไปหนึ่งโอ้โห นี่เล็งมาที่เรานี่เล็งมาที่เราอย่าเล็งมาที่เพื่อน นายเผลอไงนายเผลอแล้วเจอเราโอ้โห1-1แล้ว1-1 <laughs> มาเลยมาเลยรออยู่นี้รออยู่นี้รออยู่นี้ เอ้าไม่มาไม่มาไม่มาฝั่งนี้ไม่มาฝั่งนี้โอเคไม่มาโอ้โหโอ้ โห เฮ้ยอีกคน AFK อ่ะ อีกคนปล่อยจอเจยอ่ะ34 24 35สูง100 กว่าชอบไหมชอบไหมชอบไหม โอ้ยโอ้โหเผลอไม่ได้เลยต้องกระโดดหยองๆอยู่ตลอด เฮ้ยอีกคนมาแล้วอีกคนมาแล้วโอเคโอเคโอ้โหอีกคนเดียวอีกคนเดียวอีกคนเดียวเพื่อนคนเดียวยืนเฉยๆก็ได้ยืนเฉยโอ้โหโดดเป็นกบเลยโอ้โหมาเลยรอบนี้แหละรอบนี้แหละเราจะเอาจริงแล้วนี่ดู step การโดดของเราจงจงอ้าว ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้โอ้โหเพื่อน โอ้โหสุดยอดสุดยอดว่าแต่เรามี skill อะไรบ้างอะเราไม่มี skill อะไรเลย มีแต่กระโดดมีแต่กระโดดอย่างเดียวโดดอย่างเดียวโอ้ติดติดติดอะไรติดอะไร เอาโดดด้วยโดดด้วยคนโดดด้วยคน จุบจุบนี่เราเป็นตัวล่อก็ยังดีโอ้โหได้หนึ่ง kill ได้หนึ่ง kill ได้หนึ่ง kill โอ้โหอีกคนเดียวอีกคนเดียวคนเดียวมีอะไร เอาอยู่นี่ โดดเพิ่นไม่ได้ อะไร จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาเลยเราไปเป็นตัวล่อเองเราเป็นตัวล่อเอง โอ้โห อ้าวเขาไปอัดกันอยู่ข้างใน เรียบร้อย สุดยอดเลย มาเลยอีกสักเกมละกัน อุ้ยด่านนี้เป็นด่านที่โปรดปรานมาก เอ็นโอ้ย จุ๊บจุ๊บจุ๊บโอ้โหเหมือนเขาจะรู้เหมือนเขาจะรู้ว่าเราอยู่บนนี้ เหมือนเขาจะรู้ว่าเราอยู่บนนี้เราไปเป็นตัวล่อไว้ก่อนเป็นตัวล่ออยู่ข้างบน โอ้โหอ้าวเพื่อน ตายไปเลย เพื่อนตายไปเลยโอ้โหไม่นะ อุ้ย มาเลยเลยโอ้โหอ้าวโอ้โหเพื่อนก็ไปไวเกินเพื่อนก็ไปไวเกิน1 1 3 1 3เราก็สู้โอ้โหมาเลยมาเลย โอ้โหมาสิมาสิโอ้โหได้เวลาโชว์ step โชว์ step โชว์ step ที่โอ้โหสะสมมานานสะสมมานานโอ้โหโอ้โหฝึกกับอาจารย์จิงโจ้ฝึกกับอาจารย์จิงโจ้มาแล้ว เฮ้ยสุดยอดสุดยอดโอ้โหอ้าวโอ้โห ไปนะไปเลยซอมบี้ไปเลยเหลือนายคนเดียวแล้วฝากความหวังไว้กับนายไปเลยอ๋อ โอ้โห มาเลยรอบนี้แหละรอบนี้แหละของจริง ของจริงไหมจิงโจ้อ้าวโอ้โห เรียบร้อยรู้สึกอัตราการชนะแบบว่าล่อยหลอโอ้โหล่อยหลอเราเก็บได้สักคนหนึ่งก็ยังดีคนหนึ่งก็ยังดี โอ้โห โคตรเซียนไอคนนั้นมาเลยเราต้องปราบไปคนนี้ก่อนปราบไปคนนี้ก่อน อีก3คนไม่ค่อยเท่าไหร่3คนไม่ค่อยเท่าไหร่ อุ้ย
ไอ้เปียกข้าละสงสารเองจริง
มาเลย1 1 1 1 1 1โอ้โหนี่มันสายเติมนี่นะสายเติมโอ้โหหลบหลบหลบโอ้โหหลบหลบหลบมุมก่อน มาดิมาเลย ไม่กล้าเข้ามาดิไม่กล้าเข้ามาดิเราก็รออย่างนี้แหละ โอ้โหยิงมายิงมายิงมาเพื่อนยิงมา ไปเลยไปเลย ไปเลยโอ้ยเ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 อ้ยอย่าเด้อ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 ดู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 เออจะจะจะโอ้โหโอ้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 โหโอ้โหโอ้โห เอาสิเอาสิโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห อาจารย์จิโจ้เลยกล่าวไว้โอ้โห เรียบร้อยไว้ดาจบไปแล้วนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะมีอะไรสนุกๆก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายยูฮู